นี่ไม่ใช่แค่ลูกพีชธรรมดา แต่คือต้นกำเนิดของฮีโร่ในตำนาน เขาคือโมโมทาโร่ สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปประจนภัยกับโมโมทาโร่ ออกเดินทางไปยังเกาะโอนิชิมะ เพื่อปราบเหล่าปีศาจร้ายให้สิ้นซาก ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวของโมโมทาโร่ในโลกของ Tales Runner กันเลย นานมาแล้วมีตายายคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบท วันหนึ่งยายไปซักผ้าที่ลำธารแล้วพบกับลูกพีชยักษ์ลอยมาตามน้ำ เมื่อนำกลับบ้านและผ่าลูกพีชออกกลับพบกับเด็กชายที่อยู่ข้างใน ทั้งสองตั้งชื่อเขาว่าโมโมทาโร่และเลี้ยงดูอย่างรักใคร่ โมโมในภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลว่าลูกท้อ หรือว่าลูกพีชนั่นเอง ในภาษาไทยนะครับจะเรียกว่าลูกท้อ ส่วนภาษาอังกฤษนะครับจะเรียกว่าลูกพีช โมโมทาโร่ก็เลยหมายถึงเด็กชายลูกท้อนะครับหรือว่าเจ้าชายลูกท้อ เนื้อเรื่องตอนแรกนะครับจะอยู่ในการ์ดหมายเลข 44 เป็นการ์ดโมโมทาโร่ในลูกท้อยักษ์ เมื่อโตขึ้นโมโมทาโร่ได้ยินเรื่องปีศาจที่อยู่บนเกาะโอนิชิมะ เกาะปีศาจที่ชอบมาปล้นหมู่บ้าน เขาจึงอาสาเดินทางไปปราบปีศาจโดยพกคิบิดังโงะขนมดังโงะไปแจกสัตว์ต่างๆ เนื้อเรื่องในส่วนนี้จะอยู่ในการ์ดหมายเลข 45 นะครับ ขนมดังโงะวิเศษเป็นการ์ด 2 ดาว ขนมดังโงะสูตรพิเศษที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่น กินเข้าไป 3 ลูก จะมีพลังเท่ากับคน 1,000 คน ให้นำติดตัวโมโมทาโร่ไปด้วยนะ คุณยายฝากไปนะครับ ระหว่างทางที่โมโมทาโร่จะไปปราบยักษ์ ก็ได้มีหมา ลิง และนกพิราบ 3 ตัว อาสาจะเดินทางไปกับโมโมทาโร่ด้วย โดยมีขนมคิบิดังโงะของคุณยายเป็นของตอบแทน ภายในด่านนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เจอกับน้องหมาจริงๆด้วยนี่ 1 ตัว เดินมาต่อนะครับ ก็จะเจอกับน้องลิง เอาเลย นี่นะครับน้องลิง 1 ตัว ส่วนนกพิราบหรือไก่ฟ้านะครับ ผมก็หาไม่เจอจริงๆ ถ้าเพื่อนๆเจอตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้วยนะครับ เนื้อเรื่องในส่วนนี้นะครับ จะอยู่ในการ์ดหมายเลข 46 โมโมทาโร่และเพื่อนๆ เป็นการ์ด 3 ดาว ภายในด่านนะครับ เพื่อนๆก็จะมีฉากให้เราข้ามทะเลไปนะครับ ในเกาะโอนิชิมะนั่นเอง เพื่อไปปราบเหล่ายักษ์ นี่เลยทางเข้าเกาะก็คือจะเท่มากนะครับ เป็นรูปแบบเหมือนเสือหรือตัวอะไรสักอย่างนะครับ อ้าปาก แล้วก็ข้ามมาเลย ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีอุปสรรคเจ้ายักษ์นะครับ มาคอยทุบหินขวางทางเรานั่นเอง ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีทางแยกออกไปให้เราได้แบบไปเก็บ mechanic พิเศษด้วยนะครับ ในด่านโมโมทาโร่ ก็คือมันจะเป็นที่ซ่อนสมบัติของยักษ์นะครับ นี่เกาะตรงนี้เลย แล้ว mechanic พิเศษนี้ก็คือให้เรากระทืบหัวยักษ์ เราจะได้เป็น TR เพิ่มเติมตอนวิ่งจบในด่านนี้นะครับ แล้วก็ทำการกระทืบหัวยักษ์ได้เลย นี่เขาจะมีขีดเลือดของยักษ์ด้วยนะครับ เอา ก็ นี่นะครับพอเรากระทืบยักษ์ตายปุ๊บก็จะมี TR เด้งมาแบบนี้เลย ภายในด่านนะครับถ้าเราเข้าสู่เขตภูเขาก็จะมีไททันยักษ์นะครับตัวใหญ่เบิ้มรอกระทืบเราอยู่แล้วก็สามารถวิ่งผ่านได้แบบสนุกๆตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เขาก็จะรอกระทืบเหล่ารันเนอร์นะครับ ข้ามภูเขามาเสร็จแล้วก็จะมียักษ์มาเต้นอีกตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเหยียบหัวยักษ์ที่เป็นตัวเล็กเนี่ยเพื่อเก็บ TR ได้เช่นกันนะครับ ก็จะได้ TR เพิ่มเติมไง แต่ว่าตอนเล่นจริงก็ไม่มีใคร เหยียบกันหรอกนะครับก็วิธีผ่านด่าน momotaro เราจะต้องกระทืบบอสนะครับตัวใหญ่เบิ้มตรงนี้อ้าว นี่แบบนี้นะครับก็จะเป็นการผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้ง momotaro เจ้าลิงน้อยน้องหมาและนกพิราบต่างก็ได้รวบรวมกำลังกายและกำลังใจที่มีเข้าด้วยกันเพื่อช่วยกันต่อสู้กับเหล่ายักษ์ เนื้อเรื่องในส่วนนี้จะอยู่ในการ์ดหมายเลข 47 นะครับต่อสู้กับเหล่ายักษ์เป็นการ์ด4ดาว เมื่อถึงเกาะปีศาจทั้งหมดช่วยกันสู้จนชนะและพาปีศาจมาขอโทษพร้อมคืนสมบัติให้กับชาวบ้านทุกคนดีใจและ momotaro ก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับตายาย เนื้อเรื่องตอนจบนะครับก็จะเป็นการ์ดหมายเลข 48 คำขอร้องของยักษ์เป็นการ์ด 5 ดาวนะครับ และแล้ว momotaro กับเพื่อนๆก็สามารถเอาชนะปีศาจร้ายแห่งเกาะโอนิชิมะได้สำเร็จไม่เพียงแต่ช่วยหมู่บ้านได้พวกเขายังได้มิตรภาพการเรียนรู้และภารกิจครั้งใหม่ในโลกแฟนตาซีที่รอเราอยู่ข้างหน้าอย่าลืมฝึกฝนตัวเองไว้ให้ดีวันหนึ่งเจ้าอาจจะได้ออกเดินทางไปผจญภัยด้วยกันกับข้า ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราว momotaro เวอร์ชัน talesrunner นะครับก็อย่าลืมกด Like กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ Kentama Gaming และก็แชร์ให้เพื่อนๆมาร่วมผจญภัยไปด้วยกันนะ ครั้งหน้าอยากให้ผมเล่านิทานเรื่องไหนในเกม talesrunner นะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย แล้วเจอกันใหม่ในโลกนิทานครั้งหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย